ไป
Happy birthday to you
Happy birthday
ของใคร
Happy birthday
Happy birthday to you
ของใครของใคร
Happy
Happy birthday
ของใคร
birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you ของปันปั
birthday to you อันนี้วันเกิดน้องปันปัน
น อ่ะอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน
เออหนูอยากขอให้ไม่หายไว
เดี๋ยวก่อนนะ
จะดับแล้ว
โอ้โห
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ขอบคุณค่ะอืมขอให้หนูแข็งแรง
อ่าพี่ปานอธิษฐาน
ขออ่ะไป
อ่ะช่วยกันเป่าทั้งคู่เลยเสียงกันปัน
อ่ะเอาการนับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เป่าเฮ
โอ้ ย นี่นี่มีอันนี้ด้วยมีอันนี้ด้วยเอ้
อ้าวสองอัน
ยเอาเขาปากแล้ว
เค้กไอติมค่ะ
อ่ะแล้วเอ้ยอ่ะน้องไปกินตรงโน้น
สุขสันต์วันเกิดพี่ปันปัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนายยายนะแบงค์ยายก่อน
ไปไปไปหา
ค่ะอ่ะไปกินข้างนอก
โอ้ โอ้ขอบคุณยายขอบคุณคุณยายมาก ๆ เอ้าไม่เอาอีกไม่เอาอะ
อาซิโนอาซิโนเอาไปแก้วเลย
มาอย่าง
อ่ะอ่ะให้แม่นะ
แม่บอกเที่ยวญี่ปุ่นนะรีบรับเลย
แม่
แม่มาเร็วหลานจะไม่ไหวแล้ว
นี่
อ่ะไปสิอ่ะ
ไม่สนใจ
ไม่ ไหวเปล่าพ่อ
กินไหวเปล่า
โอ๊
อ่ะพี่พึ่งตัดเถอะ
ย
สุขสันต์วันเกิดเรียนเก่งๆเป็นเด็กดีนะ
ให้ยาก็ได้ให้ยาก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องอีกรอบหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปละแม่ไปดูเรื่องคอหมาแม่ละ
อ่ะ ตัดให้แย่ก็ได้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ก็ต้องอีกรอบ
ไม่ ตัดไม่เป็นน่ะ
ถ้ามันแข็งป่ะ
เดี๋ยวลองดูนะ
อืม ถ้าแข็งต้องเอามีดจริงพี่โน้ตพี่เอามีดจริงเฮ้ยอันนี้ได้มีดนี้ได้
ได้ได้อยู่ได้อยู่
วันนี้วันเกิดพี่ปันปันกับปูความพร้อมกันเลย อันนี้ของปู่นะ
ปันปันกับปูปู
อย่าพูดคำนั้นปันเขาบอก
อันนี้ของปู่อย่าเพิ่งพูดว่าวันเกิดใครปันปันเขาจะรอซื้อ
ยังยังต้องโตกว่านี้ก่อน
เอามาเอามาช่วยถือเหรอ
ต้องโตแม่
อาตีตีไปไหนอ่ะ
คิว
เราต้องเรียกพี่คิวอันนั้นให้ลุงเขาเรียกคนเดียวคิวอะ
หนึ่งสอง
ชั้นอะไรชั้นอะไร
Happy birthday to you
จะลงไป
อ่ะช่วยถือ อ่า อ่าคนโน้นคนโน้นอ่าหันมา
Happy birthday to you
เสียงสูงสิ
แม่
ไป
Happy birthday แต่ลูกคอหน่อยนึง
ครับปู อ่ะ
Happy birthday
ครับปู นะของหนูนี่ไง
อ่ะ
Happy birthday
เอาพอถ่ายให้ได้แล้ว
to
อ่า
you ไม่มาตรงเนี้ย
ตกปันไม่ไปอ่ะ
อ่ะ
ไปของหน้านี่อ่ะ
อ่ะปิดไฟ
อ่ะ อธิษฐานก่อน
อ่ะเปิดไฟ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงขอให้แข็งแรง
ยังไม่เป่าเลย
เอาเป่า
ด้วย อ่าหนึ่งสองสามโอ้
ปิดก่อน อ่า
เรียบร้อย
เอาเปิดอ่า
อ่ะเปิด
ขอขอถาดแดง
ไปนั่งกระห่างเลยก็ได้เป่าพร้อมกัน
เ
ป้ายนะ แล้วลูกของไปไหนแม่
ป้ายนู่นนู่นปันปันก็ขอ
เออพ่อสุขภาพแข็งแรงครับ
ขอให้สุขภาพแข็ง
ขอบใจทุก
ป้าป้าสุขภาพแข็งแรง
แรงแข็งแรง
เออ
อายุยืนยื
อ่าอ่า
น
ทุกคนมีลาบมี
อ่ะ อ่ะใครจะกินซีแพค
มีลาบก็ต้องมีก้อยอะดิ
พร คน
ก็ต้องมีข้าวเหนียวมี
ฮะ
อายุยืนยืน
ลาบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นวันต่อไป
อ้าว
เจริญก้าวหน้าทุกทุกๆคน
ขอปุ๊กยังเนี่ย
เออ
เพราะว่า
เดี๋ยวหนูเอาเดี๋ยว
เดินเดินขึ้นขึ้นนะ
ได้เลยค่ะ
ขอหาปุ๊กยังเนี่ย
พี่ที่อาปูเขาอยากได้เน้นๆนะพ่อ
เอาเอาเอาคอสอสองเอาคอสอ。